จาก3อันดับตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดใน ซีรีส์ดีเบอร์กอดเวทมนต์ซีรีส์ของผมนะครับ ใช่นะครับทุกคน จะ5อันดับนะ5อันดับนะ เอาเป็น5อันดับเลย จะ5อันดับไม่รู้ครบไหม แล้วแหละ อันดับที่1ก็คือพระเอกของเรื่องนี้ครับก็คือคนที่เป็นตากล้องแหละชื่อว่าดีเบอร์นะครับ อันดับที่2คือออกโตบุสนะครับออกโตบุสอันดับที่2นะ เพื่อมันเก่งพอๆกับตัวของพระเอกเรื่องนี้นะอันดับที่3อันดับที่3ก็คือหัวหน้าหมู่บ้านนะครับทุกคน ก็คือหัวหน้าหมู่บ้านก็เก่งนะครับเก่งมากๆเลยก็คือตัวละครที่เพนภาคเสียงครับตัวละครที่เพนภาคเสียงคือ ทรี ทีนะครับทรีนะชื่อว่าทรีนะ ทรีนะไม่ชื่อว่าทรีนะครับก็จัดเป็นอันดับที่4ไปส่วนอันดับสุดท้ายก็คืออันดับที่4อันดับที่5สุดท้ายคือ อะไรวะเขาชื่ออะไรเดี๋ยวผมต้องชื่อเขาก่อนเขาชื่อว่า ดีมเขาชื่อว่าเบอร์นะครับ เฮ้ยเขาชื่อว่าอะไรวะเขาชื่อว่าดุมดิมแล้วกันเขาชื่อว่าดุมดิมนะเป็นตัวละครเพื่อนสีของ ไอชินนี่นะ พวกไอตัวนี้มันไม่ค่อยมีบทบาทใช่ไหม เดี๋ยวผมจะใส่บทบาทให้มันนะ ให้มันเก่งขึ้นถ้าถามว่าจะได้เจอตัวละครนี้อีกไหม ก็จะได้เจอใน EP ที่10หรือ EP ที่9หรือ8 7อะไรก็ไม่รู้นะ อาจจะได้เจอใน EP ที่10นะครับ อะไรปะ โอเคครับจัด5อันดับก็แค่นี้นะครับตัวละครนี้จะได้เจอใน EP ที่10นะครับ ลาก่อน ก็แค่นี้แหละโอ้โห